ปีที่แล้วเนี่ยได้ ได้รับกระแสตอบรับดีนะครับ แล้วก็ คนมีความสุข ในวันนี้ถึงซีซั่นที่สองก็คิดว่าคงเป็นก้าวแรกที่ทำให้ทุกคนหันกลับมาสนใจในกีฬาวิ่งอีกครั้ง แล้วก็กล้าที่จะออกมาวิ่งจากบ้านอีกทีหนึ่งครับ
ผมตั้งเป้าไว้ว่าโครงการวิ่งปลอดภัยไร้โควิดจะเป็นโครงการนำร่องให้ประชาชนทั่วประเทศ ได้เรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับชีวิตวิถีใหม่ นอกจากภูมิคุ้มกันจาก วัคซีนแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างสุขภาพที่ดีของตัวท่านเอง
พวกเราจึงได้คิดค้นในเรื่องของมาตรการต่างๆเพื่อให้การออกกำลังกายเล่นกีฬาของประชาชนชาวไทย ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ในโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชน นะ และประชาชนได้มีโอกาส ออกกำลังกาย นะด้วยการวิ่ง
ในปีที่แล้วเนี่ยพอการแพร่ระบาดเริ่มลดลง เราก็คิดว่าการจัดต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็มีคนมามากๆขึ้นยิ่งมากยิ่งชอบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ปรากฏว่า ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยังกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมากันเยอะๆเนี่ยจะเป็นมันจะ เกิดการแพร่ระบาดแล้วตัวเลขมันจะกลับมาอีก ก็เลยขอว่าเราล็อกเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก่อน นะครับ แล้วก็ดูไปอย่างระมัดระวัง
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาสมัครในงานวิ่งนี้นะคะ แล้วก็จะได้วิ่งใน สนามราชมังคลากีฬาสถานที่สวยที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะ
เตรียมตัวกลับมาวิ่งพร้อมกันในอนาคตนะครับ แล้วก็ เป็นการวิ่งที่ปลอดภัยแล้วก็ไร้โควิดครับ
แล้วพบกับผมแน่นอนนะครับ เต๋าสมชายเข็มกัดวิ่งปลอดภัยไร้โควิดนะครับ ซีซั่นสอง